นะ
เรียนหรอ
เดี๋ยวผมลดเสียงพี่แม็กก่อนเดี๋ยวพี่แม็กกรี๊ดนี่
ไม่คะวันคุงมันชอบเสียงอีพี่แม็กเนาะ
จริง
ไอเฮียชมไม่พัก
ไหนใครบอกไม่แป๊บนึงใครบอกแพทริกไปเล่นนะเนี่ยแพทริกมันก็เล่นออมคนละตัว
ไม่มันไม่ได้วอมันมาดูนี่มันให้คนอื่นลงไงได้เนียนๆไง
มีใครมั้งนี่อ๋อคนนั้น เอ เอฟ เค Alone
แต่ว่าถ้าถ้าเรามี damage เอาจริงๆรอบที่แล้วถ้าเรามี damage น่าจะสนุกน่าจะสูสีกว่านี้เพราะว่า คือเราก็เปิดเสาได้ใช่ปะแล้วแบบเราไม่มี damage กันนะกว่าจะเปิดได้
มันมีไม่เบอร์
ก็สิ่ง
อ่ะถ้า
จริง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 ก็เบล
ว่ามันวาร์ปคลิปอยู่อะไปดูเลยว่ารอบแรกอะดับยกจะเยอะมาก เวลาไปไปเปิดให้เราอะไรเงี้ย
จริงจริงจริงเบลจริง
อ๋อ ถ้ามันยืนอยู่ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เลือดเหรอ
อะไร
อะไรอะ
ฮิวอ่ะสีน้ำเงินมันมันมันไม่ขึ้นเอฟเฟกต์ฮิวอ่ะทำไมสีแดงขึ้นวะเอ้ยผู้ผิดถูกปะวะ วาย ทู เค อ่ะมันจะขึ้นเลือดแบบลอยๆอ่ะ
มันก็ขึ้นนี่
ก็ไม่มีอะไร
พี่ชื่อบัง
เอาขึ้นขึ้นขึ้นอีดอกแต่มันบังโลโก้มันบังอีดอก
เฉยๆโอ้โห
โอ้แม็ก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 
พี่ต้องมองกลับกลับมุมมอง
นี่
กับกับ
ลงขาน้ำไม่ต้องอ่ะน้องชาย
นะครับ
โอ้น้ำ
เดี๋ยวรอ
ตัวกันถ้าใครมั่นใจมั่นใจก็เอาดูดมาเล่นเลยตั้งแต่แรกอ่ะไม่ต้องกลัวหรอก
อ้าว
ในบ้าน
เจมากูเมาว่ะ มานายี่สิบเจ็ดเค
ไอ้นี้ไอ้บอสเล่นไอ้บอสเกมหมา
ฮะทุบไม่ใช่คนชื่อไอ้แจ็ค
เล่นทุกสองตัวเหรอ
ไม่ไม่พี่แจ็คไอ้นี่
ไม่ไม่ น่าจะเปลี่ยน
พี่แจ็คไม่ว่าง
เปลี่ยนมาเป็น
พี่แจ็คไม่ว่างก็เลยไปเรียกไอ้บอสมาเล่น แล้วก็พี่นิวออนรหัสให้เล่นแต่บอกบอสมันทุบดีนะสูมันเล่นดีอยู่นะ แต่มันแอคไปหน่อยไอ้เหี้ยมึงรอดูเลยเดี๋ยวมันก็เดินมาหากูเป็นไงเป็นไงรอเลย
เลิกไม่ฉลาดยังอีชาลัด
ปั่นชิบหาย
ผมปากอีกระเทยอ่ะเฮีย
เนี่ยดูดดูดของเราผมพยายามให้บนบนกับล่างอะเล่น มันจะได้แบบคุมบนคุมล่างมันจะได้ไม่กล้าวิ่งเข้า
นี่นี่ใครใครที่ยังไม่ออกก็ดูแบบว่า เอ้ย ดูว่า วาย ทู เค เราอ่ะใครเล่นตำแหน่งของใครบ้าง ตัวกันมันจะได้แบบ
เนี่ย ลองลองดูลองดูของ วาย ทู เค ก็ได้ เพราะว่า วาย ทู เค อ่ะจะเล่นแบบบนถือดูดล่างถือดูดคนละอันเลยปะแต่ว่าไม่ก็กลางปะแต่ว่ากลางปะแต่ว่ามีแต่ว่าพี่นายอ่ะถือถือดูดอันนึง บางที่เล่นกันอ่ะ
ลัทธิโออ่างแต่
พูดเลยไหม
อุ้ยแต่อุ้ยแต่วันนี้อุ้ยไบโอเคน่าจะเล่นดีนะเพราะว่าชนะรอบแรกมาใช่ไหมแล้วรอบแรกไมตี้ชนะวันมอไทม์แล้วเราชนะไมตี้
เปล่าโนทาพลาดเยอะมากไปดูแล้วคลิปย้อนใช่
แต่ว่าหนูหนูหนูว่าอ่าวันมอไทม์ตัวกันนะดีนะแต่ว่าหนูรู้สึกว่าตัวบุกอ่ะยังขาดยังเขาเรียกว่ายังขาดการเข้าเสาอ่ะเหมือนแหลมสิ่งเงี้ยเข้าแรงแรงก็จริงแต่ว่าเหมือนแบบมีหลายจังหวะที่วิ่งไปไต่อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ค่อยมุดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แค่เขาค่ะกูก็ไต่เนาะ
ดีแต่ก็มึง
เออเก่งแต่กับมึง
เก่งแต่ก็มึงดีแต่ก็มึงแหลมสิงบอกอีดอก
ก็จริงนี่ก็เก่งแต่กู
เก่งแต่มึงกับแม่มึงนั่นแหละ
ไม่มีใครดีเท่ากูแล้วค่ะ
จริง
กูน่ะเก่งที่สุดในโลก
โอเวอร์ช็อตใครเล่นอ่ะพี่เฟิร์สไอ้เฟิร์สเล่นอ่ะหรือว่า
คนเล่นเองคนเล่น
รถ
ยกสวย
พี่โอเขาก็เล่น
เออกระเทยยกไปหนึ่งไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้เฟิร์ส
เหี้ยเลย
เออ
ตายไหมเนี่ยโลกันทีอะนี่
ไม่ตายหรอกโลกกันทีแม่งก๊อตสัตว์แบบเนี้ย
ก็ใช่ไงก็ที่กูบอกไงอีดอกกันไม่ต้องทำเหี้ยอะไรนะอีดอก
ก็จริงเฮีย
มึงดูนะอีเฟิร์สยกมันไปสองหนึ่งครั้งกับสองครั้งแล้วก็อีกุดกุดตบไปหนึ่งครั้งเลือดมันยังเหลืออีดอก
อีดอก
มึงขนาดกูบางๆนะกูถือโลกอียังไม่ตายเลยตัวนั้น
ไอ้แค่ดับยกเยอะจัด
สามพันกว่ายังยกไม่ไหวเลย
ดิทิวเหลาดิทิวเหลา
เออรถ
เออเออ
จบ
เออตายกิน
ตายซะแม่
เอา
มาแล้วโอเวอร์ช็อตยิง
เอา
กูมุดไป
เออเนี่ยไม่ตายตายยก
สวย
ในโลยีด้วยเฮ้ยไม่ได้ว่ะ
เอาไม่ตายตายเลยเถอะไอ้เหี้ยมึงจะอยู่ไรนานขนาดนั้นนะ
ทีมานาเต็ม
ไอ้เหี้ยต้นโพปะเนี่ยอยู่นานเกิน
จัดเลย
เขาถูกอยู่คนนี้
ทีทิวกูเหลาทีทิวกูเหลา
ถ้าตายเลยมึง
แตกสักทีอีดอกเราจะเหนื่อยแล้ว
ดูขึ้นขาแล้ว
ไอ้เหี้ย
มึง
สวยเปิดแก้วละ
ทีทิวบอกไอ้เหี้ยกูเหลานานแล้วนะ
แล้วโอเวอร์ช็อตไปไหนเนี่ย
เอาแล้วชาลอตได้เหล่าล่างโอเคได้เหล่า
โอ้เบียร์พี่โอ้ยคิวหยังเบียร์พี่คิวคิวอะไรก่อน
โอเค
เอาเราไปโดนเขายกสามตัวแล้วโดนยกไม่พักเลย
โดนยก
กุดกุยกุดกุยกุดกุย
กุดกุยกุดกุยกุยตุยตุย
ยกมันเฮ้ย
เออ
เออ
แล้วโลกันอีปะ
ได้ได้เหลือเหลือสิบเปอร์เซ็นต์เองก็ตาย
เอาโลกันอีกลับครับโดนยกไหม
ลุกไม่พัก
อ๋ออ๋อไปไหนอ่ะข้างบนไปไหนอีปี้อีปี้ลูกมันแตกไปแล้วลูกกลับมา
เนี่ยเออเออ
เออยาย
นี่แหละเนี่ยเมื่อกี้เจอแต่ด่ายกไม่ยกไม่พักเลย
เหลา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 แตกละแตกละ
อยากทิวมึงยิงดิ
ไปโค
ไป
ยิงบ้านมันเลยยิงบ้านมัน
ไป
ไป
จับกล้องทิวๆครับ
ทิวมันกึ่มไปจับทำไมนี่
ก็
เอาเอา
อันนี้จบแล้ว
เอาเอาไว้ไอ้นิดนิดไง
โอ้โห
เอาทุบมันมาเอาทุบมันมา
แล้วโดน
เดี๋ยวจะบอกเห็นเห็นผมไหมเห็นผมไหมเนี่ย
ผมไม่รู้
ถ้าจะนะเดี๋ยวก็เข้ามามาแล้วครับมาแล้วครับรอ
เป็นไงครับเป็นไงครับผมเล่นดีไหมครับ
โดนยก
เป็นไงครับที่รัก
เอ๊ะเป็นไงครับที่เราเอาแล้วดูตกดูตก
ตก
มาโดน
เฮ้ยมีทุบไม่เป็นไรมีทุบมีทุบ
ทุบทุบ
สวยสวย
สวยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อย่างเดียวอ่ะทุบอย่างเดียว
โคตรดีเลย
เออ
มาแล้ว
ทุบหมดอีดอกยี่สิบเจ็ดเคนะทุบให้หมดอย่าให้เหลือ
แล้วบนเหล่าฟรีจัดซันเดย์
แล้วก็บนมันเรา
บนเหลาเหลาเหลาจนพัง
อีแม็กอันนี้คืออีแม็กเลยกลัวเพื่อนด่าว่ามี damage ก็เลยไปเหล่าฟรี
โดนโดนล้อไงโดนล้อไงอีดอก damage น้อย
บอก damage น้อยไง
เราอย่างเดียว
เชยกระเทยมึงลุกไปอีมันมึงลุกไปอีมันมันไม่รู้ว่ามึงตาย
เออ
ไอเจฟ
เหลาดิเหลาดิ
อะไรนะพี่
บอสเกมเมอร์ทุบตก
มีอีก
ที่มานาเต็มหลอดดิ
เหรอ
อี
เออดูดิ
ไม่ได้ดูไปดูดีกว่า
มันทุบไม่โดนเมื่อกี้
ไปด่าบอลเกมหมาดีกว่า
รัว
โอ้โหไอ้เฮียเราโดนเอากลับโดนเอาดูดกลับแล้ว
ตรง
อีทิวทิว
อ๋อ
ที่บอกกูจะจับกูจะจับ
อ่ะหลายรอบแล้วอีดอกจับทำไมนี่
กูจะจับ
เอาเอาเอา
มันจะให้พวกนั้นตีไงเจอเอามานาไง
ช็อตคุยคุยดอกเข้าวงเมื่อกี้วงดับยกอ่ะ
ไม่ฉลาดไม่ไม่ตี
สามทางมึงเจอกูแน่
ส่วนมากเขาก็ไม่ตีโอเวอร์กันหรอกมีแต่เราได้แหละตี
ใช่มีแต่เรานี่แหละตี
เรา
เป็น signature พี่
เอา เราโดนอีเคลียร์
เป็น signature ไง
อีชาลอตเต้อีชาลอตเต้
ดีขึ้นของดีขึ้นของไอ้ดิสอะใส่ดีขึ้นใส่ไอ้นั่นมันมานาแม่งไม่ค่อยขึ้นเยอะนะ
ใช่บนดีไม่ค่อยขึ้น
damage มันไม่ค่อยแรงไงพี่แต่มันได้ความต่อเนื่อง
อืม ดีขึ้นใส่
นี่มึงดูชาลอต
ขึ้นใส่จนตายแม่งก็มานาไม่เยอะ
แล้วเขา เขาถูกกลาง
มันไม่ไหนกูไม่เห็นเลย
ถ้าเจอขย่ำเจออะไรตาย
คนนี้ยังเอาอ่ะ
นี่ผมดูเนี่ยมิยาบินี่ไม่มีใครดีเท่าแม่
ชาลอตมันใส่ผีดอกว่าอยู่ว่ามันกูไม่เห็น
ไม่อียับยับเลยอะ
นี่นี่เอวอ้าวปัดไม่ตายโอ้โหบนมานาเต็มก็หลอม
ไปโอ้โห
ก็เต็มต่อไป
ต้องจับต้องจับ
มาละทิวทิวกระเทย
เข้าไม่ได้
กระเทยจับมัน
เข้าไม่ได้
ทิวบอกกูไปดีกว่า
เข้าไม่ได้ข้างล่าง
กูกลับไปเทิร์มนาต่อ
โดนยกแล้วนะจับเข้าไปโดนยกแล้วนะ
ไปกับ
โดนยกแล้วนะ
พี่เขาบิวดับบิวออกมึงดูดนะมึง
เออ
เอ็ดลูกต้องไข่เอ็ดลูก
อุ้ย
แรงอยู่เอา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 ได้ไหมล่ะเอาได้ไหมล่ะอีดอกไม่ได้
โยกเรียบร้อยโดนปลายตีน
เสียเยอะอยู่นะเสียทุบไปเยอะมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่ายกอย่ายกรอเอลอีกระเทยมึง
บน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 
บนบนโอ้โห
โอ้โหสามเม็ด
ร้อยเลย
เออ
สวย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 
สวยได้อยู่ได้อยู่
รัวๆเลยเพื่อนเออมึงได้ดูดสองอันกลับบ้านอีตูนมึงรอเอาดูดอ่ะอีตูนไปเอาเลือดว่ะอีสัตว์
สวยสวยฮิปปี้
ฮิปปี้เข้าบึ้ง
โอ้โหโดนยกก่อนว่ะมันอีตันเลย
ยก
อุ้ยแล้วขวานฟ้าเข้าอุ้ยสวยสวยเหลาเหลาแล้วมิยาบิมาดีเต็มแม่มึงนั่นแหละ เออ
ก่อนเน้นๆเอาบูเอาเนี่ยได้เน้นๆนะเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ได้เน้นๆนะ
เจียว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 
รอพิษรอพิษ
แล้วทำไมเขาไม่ฮิวเลือดกันอ๋อฮิวแล้วโอเค
ฮิวอยู่ฮิวอยู่เขาตายไงเมื่อกี้
แล้วเขาโถมกลางนี่
เฮียกลางสิบแปดตัว
ยกยก
บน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 
บนเข้าบนเข้า
เออ เอวยิงสามเม็ดมึงมึงเอออีก
ไว้
อ้าวอีดอกหมด
เขาหลอกพี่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 เฮ้ยไม่เห็นเหรอ
เออบอสเกมเมอร์แม่งยืนแอคอยู่เมื่อกี้
เขาหลอกพี่ไปสองสามหมัดแล้วเมื่อกี้
ได้ดูดกลับมาแล้วได้ดูดกลับมาได้ดูดหรือทุบปะเมื่อกี้
เฮ้ยเลยนะอุ้ยอุ้ยบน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 
โอ้โห
อุ้ยสวยสวยสวย
แก้วใครก็ได้ไปเอาดูด
ว่าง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 ไม่มีดูดด้วยอีดอกอีดิอีตูนตูนอีดอกสู้เขา
พีเอสพีเอสยิงพีเอสเลย
เต็ม
แล้วเขาโถมนี่
ขวานฟ้านี่เล่นโอเวอร์ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ใช่
โดนยกนะน่ะอย่าไปกองกันนี่โดนยกนะ
โอ้โห
บนเข้าบนเข้า
โอ้โห
อุ้ยโอ้โอ้โอ้โหอีปอมาแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
ปออีเออ
โอ้โห
โอ้โหโดนโถมเลยโดนโถมเลยอ่ะโดนโถมจัด
เต็ม
โอ้ทุบมาเล่นใน
โอ้โหมานาเต็มเต็ม
โอ้โหแล้วมานาเต็มเต็ม
เฮ้ย
โอ้ยิงประมาณแปดสิบเมตรสามรอบ
โอ้ดีนะไม่โดนของซันเดย์เมื่อกี้
ล่างอย่างเยอะเมื่อกี้กี่ตัววะ
ดีนะซันเดย์ได้ยิงนัดเดียว
เออซันเดย์ดีเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้ซันเดย์บัตนัดเดียวอะ
มีบั๊กบ้างแหละ
น่าจะเห็นสีดำมากูบอกแค่นี้เลย
มันจะเข้าได้ไหมนี่
เฮ้ย
มิยาบิ
แต่จังหวะนี้สวยจัง แต่จังหวะเมื่อกี้สวยจริง
ตัวนี้ยิงทิ้งตลอดเลย
เลยอ่ะ
มันยิงตัดทิ้งเลยอ่ะ
สวยยกสวย
เธอยกต่อสวย
มีดันให้ด้วย
สวยอี
สวยกลาง
เออ
ยิบทำไมไม่เอาทุบมะ เอาทุบ
ไม่ทันนะดี
กว่า ไม่เอาทุบแล้วกดคิวทีนึง
แล้วโดนอีเคลียร์เลย
ชาลอตลินลินโดนดักด้านบน
ซันเดย์มาแล้วซันเดย์มาแล้ว โอ้โหมุด
เนี่ยดูดิเนี่ย อีดอกซันเดย์ของขอ
ทั้งดูวิ่งหาทิวเลย
มึงอย่า
พี่ทิวดูพี่ทิวนี่เหมือนดาราเลยนี่
มึงทิวทิวกูวิ่งไปนู่นนะจะถึงป้อมตัวเองแล้วเมื่อกี้
เอาไม่ได้
ล่างมาล่างมา
อีโอ้โห
ล่างล่าง
การล่างอ่ะ
เออ
ล่างเราโดนบ่อยนะ
ล่างหลุดนะ
ล่างแบบโดนบ่อยจัดเลย
ใครคุมเลย
เฮ้ยสวย
ไม่มีเลยเมื่อกี้
เฮ้ยทิวโอ้ยสวยจัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้าพี่ทิวอีเหรอไม่ทัน
เฮ้ยคนหลอกทิ้งเฮ้ย
สี่ดอกอะได้อยู่ ผมอยู่
แล้วบนเข้าบนเข้า
บน
สบา
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
เฮียจะแตกแล้วนี่ จะแตกแล้วนี่
อยู่บ้านดีอีดอก
แล้วห้านาทีสุดท้ายนี่แม่งเกิดนานด้วยยี่สิบวิ
เอ้ามิสเตอร์สมิธอีว่าว่ะจบละ
วัดกันแหละ
กูไม่ได้เล่นนะกูไม่ได้เล่น
ใครตายใครตายเกิดยี่สิบวิรอบนี้
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
กูไม่ได้เล่นนะ
มามาแล้วขวางฟ้าเข้าบน
ฟ้าขวางฟ้ายิงหนึ่งนัด
อีกนัดหนึ่ง
เออ
ได้อยู่ได้อยู่
มามาซ้อนโดน
ชาลอตเต้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ชาลอตมันโดนลุมมึง
มิยาบิสวย
ล่างหนึ่ง
ทิวอยู่ไหน
ล่างหนึ่งเม็ดล่างหนึ่งเม็ด
ถ้าถ้าทำมันตายได้แม่งมากว่าจะเกิดนาน
ทำไมทิวทิวไม่ทำอะไรเลย
พี่ที่บอกกู
ฮิวไอฮิวสายไปสู้เขา อีดอกเรามีอันเดียวสองอันหรอ
สองสองสองพี่
สู้เขาอีดอก
ได้อยู่
มาแล้วเดี๋ยวรอได้อยู่ได้อยู่บนมาบนมา
เอาโดนตัด
ใหญ่ใหญ่รอดนะ
ขวานฟ้า
เออนัดมึงอีตักให้หมดอีดอกอุ้ยเลือดเท่าแล้ว
มาแล้ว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 
อย่ามีสวย
รู้จักสวย
สวย
จังหวะนี้ทิวทิว
เอาดูกลับ
ทิวทิว
เอาดูกลับเอาดูกลับ
อ่าโดนยก
ไม่เอาดูกลับ
ยังไง ตูนมันโดนยกไปไง
เราฟรีอยู่เราฟรีอยู่
เอ้ามันไม่เอาดูดเก็บอะ
ได้ดูได้ดูได้ดูแล้ว
ผมว่ามันดูดมันหยุดล่วงอยู่ข้างล่างเขาน่าจะ
บนโล่ง
กลับบ้านก่อนนะเมื่อกี้
เอียนะโดน
ยิงไงไงอีดอก
กระเทยโดน
เออ
สวยเฟิร์ส
สวยสวย
สวย
สวยครับเฟิร์ส
สวย
กระเสียงดังกระเสียงดัง
ทีมกันเลย
ดูดเขา
เป็นกำลังใจเพื่อน
แต่ดูดเขาตกอยู่ข้างล่าง
ยก
ดูดอยู่ข้างล่าง
พี่นิวพี่นิว
อ้าวเขาเก็บไปแล้ว
โอ้โห
ตั้งแต่เล่นโซนโปรนี่ก็เลิกก็เลิกดูมวยอีกเลยนี่
คือทิวเล่นยาก
ขวาแบบนิวมันอีน้อง
โดนตัดตลอดเลยอ่ะ
มันโดนล็อก
ใช่
ทิวทิวโดนล็อก
ใช่โดนล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮิวเลือดอ่ะจังหวะนี้ต้องพยายามฮิวเลือดอ่ะแล้วก็อย่าพลาดอ่ะ
ใช่
แต่แต่แต่ช็อตเมื่อกี้ดูด
สมิธมา
ไปเอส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 จับไปเอสหน่อยโอ้โหแม่งเอ้ย
ตู
ไม่ได้เล่นนะกูไม่ได้เล่นนะสมิธนะ
ยกกลางยก
ยกหน่อยเออ
เออเฟิร์สเข้าไปยกอีกชั้นหนึ่ง
พี่ตูน
ยกเออโอ้โหอิสมินมึงไปไต่ทำไมนี่ ยิงอีน่าเฮ้ยเฮียกูบอกให้ยิงเฮียเฮียแม่งเดินเดินวนอะไรวะอีดอก
อีเย็นเลยวะ
ไปอีกฝั่งนึงนะอีดอกกูจะด่า
สวย
แล้วเขาได้ทุบเล่นอันนึงเขาได้ทุบกลับมาของเราได้ทุบไป
เฮียกูจะเลือก
ดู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 สวยพี่นาย
ถามมิสเตอร์สมินมา
อย่างนี้พี่ได้ยิน
ทิวทิว
ยิงยิง
ถามมิสเตอร์สมิน
มาแล้วมาเฮ้ย
คลิปยิงไม่คิ
เจ็บคอ
เสียดาย
เขามีทุบเล่นสองอันแล้วป่ะน่ะ
โอ้สองเม็ดไม่
ใหญ่ไหนเอ้าก็ไม่ใหญ่ไหนเล่นอย่างนั้นนะ
ประมาณ
น่าจะไปตายเอามาอีมามามาเวฟสุดท้ายปะ
มันไม่ตาย
สวย
สวย
ได้ดู
ยิง
เนี่ย
สวยเอาดูดกลับ
ไม่คุ้มไม่ก่อน
เข้ากลางเลยเอออีเออโอ้ยเฮียอย่างแรง
ชาลอต
อีอี
จบ
เฮีย
แค่นั้นแหละมันยากตรงไหน
เฮียกูจะรั่ว
ไม่
ขอโทษค่ะห้องด้วยค่ะ
ไม่ช็อตนี้ช็อตนี้ต้องไปไปไปบีบอ่ามิสเตอร์สมินหน่อยนะ
เฮียกู
เหนื่อยกับกองเชียร์ไว้
ช็อต เฮียกูจะรั่ว
ไปบีบมิสเตอร์สมินหน่อยนะเรา